ครับผมตอนนี้ก็เสร็จภารกิจในช่วงเจ้าแล้วนะฮะตอนนี้หัวหน้าวราธิชัยสารครับน้องเบียร์ก็ได้เดินทางไป ตั้งหลักตีสำนักงานต่อครับเพื่อรอ ประสานงานกับอัน รถ แบ็คโฮครับที่จะเข้ามาขุดห้อง น้ำต่อจากตีขุดข้างไว้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะขอแยก เดินทางไปกับอัน คนละฝั่งกับหัวหน้าวราธิชัยสารครับเพราะว่าผมได้จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตีอัน อเมซอนหนองเล็งทรายครับซาหลวง ซึ่งก็ต้องเดิน ย้อน กลับไปเพื่อเอามอเตอร์ไซค์ครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ได้ เคลียร์ไว้สำหรับการขุดห้องต่อเชื่อมประมาณแหมห้าสิบเมตร ก็คงจะมาถึง คันคลองตันนี้แล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมคงจะต้องเดิน อ้อมเอานะฮะ เพราะว่าการเข้าไปในป่าไคร้ค่อนข้างจะเดินลำบากเพราะว่าพื้นมันบ่เรียบ ผมคงใจวิธีการเดินอ้อมบนสัน สัน ของไส้ไก่เพื่ออ้อมไปถึงสระหลวงนะฮะอาจจะไกลกว่าเดิมสักเล็กน้อยนะ แต่ก็เดินเพลินกว่ากันเยอะนะ อู้ถึงความเพลินในการเดินหนองนี่ ถ้าใครบ่ฮักธรรมชาติจริงๆนี่ก็คือว่าจะบ่ค่อยลงมาในหนองตะไดนะ แต่ถ้ามาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ถ้าใครชอบการผจญภัย ช่วงหน้าหนาว เดินบ่ฮ้อนมาก หนองเล็งทรายกับเป็นพื้นที่แห่งพื้นที่หนึ่งที่น่ามาศึกษาธรรมชาติครับ เนี่ยต้นไคร้พอมันได้น้ำแล้วมันจืดขึ้นมาใบมันสดใสขึ้นมาเลยนะฮะ ใบมัน เขียวขึ้นมา ก่อนหน้านี้นี่สองสามวันที่ฝนบตกนี่ใบมันเหี่ยว เฉามากครับ ก็ภารกิจครั้งนี้ก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ น่าจะปิดจ็อบได้ภายใน เมื่อกี่วันนี้แต่หัวหน้าวราริศชัยสารก็ยังบ่ได้นิ่งนอนใจครับก็ ระมัดระวังสถานการณ์ไว้ตลอดเพราะว่าช่วงหน้าแล้ง ไฟมันฟื้นขึ้นมาได้ตลอดนะ เพราะฉะนั้นเขาบ่ประมาท ช่วงนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ ละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ขากลับนี่เขา ลองพอเจ้าบ้านหากินกันให้หน่อย ฝนตกลงมานี่ก็ถือว่า เป็นสัญญาณให้ชาวประมงได้ ยิ้มกันสักหน่อยครับเพื่อป่ามันออกนะ สำหรับพื้นที่ของไฟไหม้นะครับข้อมูลเบื้องต้นที่ผม ทราบล่าสุดจากคุณต้อยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายที่เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ ทำงานอยู่บนแจ้งผมมาว่าประมาณหนึ่งร้อย สาวไร่นะฮะ ที่เป็นพื้นที่ที่โดนไฟไหม้หรือว่าอยู่ในเขตของเอ่อขอบดำนะฮะ นั่นเป็นสถานการณ์ สองวันที่แล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะลุกลามเพิ่มขึ้นแหมสักมอกฮือ ก็เดี๋ยวพอภารกิจจบสิ้นเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมคิดว่าน่าจะมีการเข้ามา ตรวจสอบความเสียหาย ให้ละเอียดกันว่าอันมันมีพื้นที่เท่าใดกันแน่แล้วก็ประเมินความเสียหาย จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะ แล้วคงจะมีการสรุปข้อมูล ให้กับอัน หน่วยงานให้เจ้าบ้านหรือว่าให้ ผู้บังคับบัญชา ของเขตห้ามล่าเพิ่นได้ รับทราบข้อมูลตัวนะฮะว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วมันเกิดจากอะไรอย่างแล้วก็ มี การปฏิบัติงานอุปสรรคปัญหาจะได้พ่องนะ แล้วก็รวมทั้ง สรุป ผลประเมิน ความเสียหาย มีอะไรอย่างเกิดขึ้นพ่องนะ ได้ก็บ่
ได้อยู่
ไปอย่างนี้
เสด็จ
ปลาสะเด
ว้าว หมอไทยหมอไทย
หมอไทย
ได้อยู่เสด็จหนึ่งตัว
นี่รางวัลหนึ่งครั้งในการวานแห
ได้เวียง
นี่เวียงแหนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตัวตอนน้องเขาจะพูดกันเนาะ
แหละไอ้แล้วมาเหมือนยังนี่
กำลังมาอยู่ได้สักพักละ
ครับ ในสักพักนั้นเนาะอ่า
สำรวจนี่แหละนั่นแหละ
ครับ <laughs> นี่ฮะชาวบ้านกันนี่ฮะหาปลากันไปนะแล้วได้ปลาสะเด็ด ปลาหมอปลาหมอไทยปลาหมอเมือง
ได้ได้ได้
อืม นี่ปลานี่ถ้า จำสมัยตะเมินนี่จำเบ็ดหมดนะ
เออได้ได้
อ่าโอเคครับผม
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ครับอ่า
มาได้อิ่มอยู่
ได้อิ่มอยู่นะครับเนาะอ่า นี่ฮะถ้า โจกดีหมันหมันน้อยก็ตัวใหญ่ ได้มาแน่นอนฮะปลาลิมปลาดุก แล้วปลาดุกกับปลาลิมนี่จะตอดฮะเอามันยากหน่อยนะมันอยู่ปื้น สมคำขวัญของอำเภอแม่ใจครับ แหล่งหากินหนองเล็งทรายนะเป็นแหล่งหากินเจ้าบ้านมา ตั้งแต่สมัย ตะเมินรุ่น ปู่ย่าตายายแล้วนะฮะ ปัจจุบันนี่ละออนตีมาตอดแห่จ้างนี่คงจะมีแบบกี่คนนะ แต่ถ้ามาเฮียนหู้ผมคิดว่ามันน่าจะยากนะ ผมคนหนึ่งนะที่อยากจะเฮียนหู้การตอดแห่อยู่ ตอดแห่บ่เคยแตกสักเดีย ทั้งๆที่ป่อผมนี่เป็นเซียนตอดแหนะสมัยตะเมินนี่บ่ได้สนใจมาเฮียนหู้กับป่อเลย ได้วิชาเดียวคือซ่อนปากกัดครับผม <laughs> เสาะปากกัดนี่ผมถนัดอยู่ฮะ เพราะชอบเลี้ยงปากกัดสมัยตะเมิน ปุ่นในซ่านไทยได้นักเก้าก้า ได้หลายก็ครับ
โอ้ได้ปลาสองตัว
สองตัว ปลาอย่างนี้ ชะโด ปลาปลาดุกเอาได้ปลาดุกนะครับเนาะ โอ้ได้ปลาดุกนี่หมานนี่ เป็นปลาดุกอุยเมียงเขาเนี่ยครับ
ยังทุกวิได้ละ
อ่าดุกอุยนี่ปิงเหมาะอำแล้วมันสวะ หอม
กระเทียมกระส้มเนาะ
โอ้หม้อ <laughs> ยำผักกัดส้มเลยนะ
เออถ้าแรกคนได้หลายนะ
ครับ เดี๋ยวเขาจะดูสักชัดละ นี่ล่อโน่ โน่ดูปากนี่ล่อโอ้ตัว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  ไอ้ยา มาละมาละ โอ้ย ต้องเพลล้ม มาดูครับสามปากนี่ปากไหนจะเข้า มีปลาสะเด็ดมีปลาดุกปลาหลิม ปลากด ปลาสลิดมีหมดนะครับนี่ มีเข้าก็ อ่าพลาดไปแล้วหนึ่งปาก เม อ่า เป็นยังเดี๋ยวถึงได้ โอเคครับเดี๋ยวผมพี่ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ นี่วิถีชีวิต ชาวบ้านเขา โอ้มีหลายคนอยู่มาทอดแหวันนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเดินอ้อม จากตรงนี้ไปสระหลวงก็คงจะใช้เวลาเมินพอสมควรครับ เพราะผมจะเดินอ้อมไปตัวตางนี่ขึ้น จะไปถึงป่าที่มีต้นไม้สูงๆฝั่งโน้นนะฮะ และหลังจากนั้นก็จะเลยไปแหมน้อยก็จะเป็นสระหลวงครับอยู่ฝั่งตรงข้ามป่าไข่ตรงนี้ ก็คงจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมถ้ามีอย่างมาอัปเดตก็ เดี๋ยวจะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันต่อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ